ครับสวัสดีครับผมพบกับผม Boat BarRon Channel ครับ อยู่กับการรีวิว DX Bakulaser จากขบวนการอาบะเรนเจอร์นะครับเท้าความเล็กน้อยรวบรัดตัดตอนเป็นพิธี ผมชอบขบวนการอาบะเรนเจอร์มาก เพราะเป็นขบวนการวัยเด็ก ผมอยากจะเก็บคอลเลกชันให้ครบ spoil เลย อี พี ถัดไปก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ ผมเนี่ยไม่ได้มีความคิดเลยว่าอยากจะเก็บอย่างอื่นนอกจากที่แปลงร่าง เพราะเคยเก็บหุ่นยนต์แล้ว แต่มีความคิดว่าเราเหมือนเราไม่ joy กับการมีหุ่นยนต์อะไรแบบนี้ผมอาจจะมีความคิดแตกต่างจากคนอื่นนะครับแต่ผมรู้สึกว่าอย่างนั้น แล้วก็พวกอาวุธผมก็ไม่ได้หวือหวากับมัน ผมก็เลยว่าผมไม่ได้อยากเก็บแต่เจ้าตัวนี้ครับต้องยอมเขาจริงๆ มันไม่ใช่อาวุธประจำนักรบทั้ง ห้า หรอกอ่าถ้าใครดูจะรู้นะครับ เพราะอันนี้เป็นปืน Bakulaser นะครับจาก The Movie ของ อาบะเรนเจอร์ นะไออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นปกให้จะเป็น The Movie นะครับจะมีไดโนเสาร์สองตัวอะไรแบบนี้มาแล้วก็ตัวร้ายก็อะไรเนี่ยแหละอ่าเอาง่ายๆสรุปเลยปืนมันสวย ผมอยากได้นะผมก็เลยลองโพสต์หาในกลุ่ม มีพี่ใจดีเขายอมปล่อยให้นะครับหายากมากนะเป็นเอ็กที่หายากมาก ระบบยังดีอยู่เลยนี่อันนี้มีรอยหมึกรอยอะไรอันนี้มันไม่รู้ขัดออกไหมก็ไม่รู้แล้วก็มีคราบเล็กๆน้อยๆของสามตัวหลักเนี่ยจริงๆเขาจะเป็นอาบะเลเซอร์ใช่ไหมของอาบะเลแบ็กเขาก็จะมีเป็นดาบของอาบะเลคิลเลอร์ก็ด้วยจะมีเป็นดาบปีกนกของเขานะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าสวยไซทาน สาม เอ สองก้อนตรงนี้นะครับผมแล้วก็สวิตช์อยู่ตรงนี้สวิตช์เปิด ชอบอ่ะ นี่ลูกเล่นในโหมดยิงปืนนะครับลูกเล่นในโหมดดาบก็ตรงนี้จะมีสลักตรงนี้สองจุด อันนี้กดเปิด อ่าโหมดดาบจะยิงค้างไม่ได้ เนี่ยดูดิ คุณผู้ชมดูสิครับ เนี่ยครับลูกเล่นไม่มีอะไรมีแค่นั้นจริงๆแล้วก็ทำเป็นโหมดปืนอีกรอบก็ เนี่ยแค่นี้เลยครับไม่มีอะไรเลยซื้อมาเพราะอยากสะสมเพราะความสวยมันมาดูดีดีดีไซน์อ่ะคุณลองคิดดูว่าถ้าถ้าไม่นับแบบพวกไม้พรองเทเลโน่นะครับปืนเหน็บเอวอ่ะแม่งกลายเป็นดาบได้ด้วยอ่ะอันนี้ผมอิงจากอาบะเลเซอร์ด้วยเนี่ย ฮุบ อืม อ้าวไฟมีด้านเดียวโอ้เพิ่งสังเกตเห็น สวยมากเลยดูเลยพระชมเนี้ย ของอาบะเลเซอร์มันจะมีมันมันมีแค่นี้เองของอาบะเลเซอร์อ่ะอืมแค่นี้เอง นี่เสริมมามันเป็นเหมือนขวานเป็นเหมือนอันนั้นเลย เจ๋งอ่ะเจ๋ง แค่นี้ครับลูกเล่นไม่มีอะไรเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับซื้อเพราะความชอบจริงๆเป็นขบวนการในดวงใจของผมเพียงขบวนการเดียวครับผมไปแล้ว see you next time bye.